ผู้ชมฝนตกเฉยเลยอ่ะ เช้านี้นะคะ ตอนแรกไม่ตกค่ะ แต่ตอนนี้ตกเฉยเลย เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ <coughs> คุณพ่อกับผู้ช่วยต้องอยู่ ในสวนนะคะกำลังซ่อม submerse อยู่ คุณพ่อโทรหา ผู้ช่วยนะคะ แบบเร่งด่วนค่ะ เพื่อที่จะให้มา ซ่อม submerse นะคะ เมื่อเช้าน้ำไม่ไหลค่ะทุกคน คุณพ่อก็เลยโทรหาผู้ช่วยให้มา ดูให้ว่าเป็นยังไง แต่เมื่อเช้า ฝนไม่ตกก็แต่ตอนนี้ตก ฝนตกนี้ ฝนตกนี้ อ้าวมาแล้วนู่น ไม่มันเกิดอะไรขึ้น
มันลัดวงจร
แล้วดีแล้วเหรอ
ยังฝนตกฝนตกเดี๋ยวไฟดูดถอยก่อน
อ้าว สรุปแล้วมันลัดวงจร
ครับ
มันก็เลยให้ช็อตเหรอ
จิ้งจกมันเข้าไปทำให้นั่นตัวลัดวงจรแล้วทีนี้มันมีตัวหนึ่งมันสั่งไม่ทำงาน สั่งไม่ให้ทำงาน
เออ
แล้วทีนี้มันก็ หยุดหมดตัดไฟหมด
เออ
แล้วไปไล่จิ้งจกออกแล้วไฟมาแล้วแต่ดีเลย์เสีย
อ๋อสรุปแล้วก็คือ
เดี๋ยวรอ
สรุปแล้วจิ้งจกเป็นเหตุ
จิ้งจกเป็นเหตุ
เออ
เดี๋ยวรอให้ฝนหยุดเดี๋ยวไปเปลี่ยนดีเลย์
เออ เนี่ยท่านผู้ชมฝนตกหน้าหนาวอ่ะเนี่ยคือนี่คือการตกแบบลักษณะนี้คือมันจะเข้าหนาวแล้วนะคะ ใช่ไหมพ่อ
ปลายฝนต้นหนาว
เออ อุ้ยดีมากเลยอ่ะ เมื่อเช้าตื่นมานะคะ คืออากาศแบบเย็นเหมือนหน้าหนาวเลยค่ะ เดี๋ยวพักก่อนนะคะ รอให้ฝนหยุดก่อน
ตกไม่นานหรอกแป๊บเดียว
เพราะว่าถ้าซ่อมตอนฝนตกนี่คือมันจะไฟจะดูดไฟจะรั่วนะคะ เนี่ยบรรยากาศเช้านี้นะคะ โอ้โห ตกมาอย่างหนักแล้วค่ะตอนนี้
ช่วย
จากตอนแรกตกเบาๆนะคะ
เริ่มสว่างแล้ว
แต่ว่าตอนนี้ตกหนักแล้ว
ไปหลบมา
พ่อเอาขันห้ามาด้วยพ่อ
มาเมา
มาพ่อไปอุ้มมาไปอุ้มลูกมาเร็วๆไปอุ้มลูกมา
มาเมา มาเมามาเมา มาเมา ตัวผม
ขันห้าจะออกไปเที่ยวเลยไม่ได้ไปเที่ยวเลยฝนตกซะก่อน เออป้าต้องเข้าบ้านเลย
เปิด
มาเข้ามา ได้เวลาไปซ่อม submerse ต่อแล้วค่ะ
เริ่มมาแล้ว เดี๋ยวเริ่มจะมา นู่นมือบ่ายมันหลอก
โอ้โห
เอามันไปนู่นจ้ะ
ดูดิท้องฟ้ามีแต่น้ำ
ดันนะดันนะ
ต้องมั่นใจก่อนนะต้องว่ามันหยุดจริงอ่ะเดี๋ยวไฟดูดนะ
ที่สุดแล้วไง
เออพ่อ
ปลอดภัยใช่ไหม
ปลอดภัยดิ
แน่ใจนะ ดู ท่านผู้ชมตกมาแป๊บเดียวน้ำขังเลยนะ เนี่ยเห็นไหม
มันก็ยังอ่อยอยู่
เออยังอ่อยอยู่ต้องอย่าเลย เดี๋ยวไฟรั่วต้อง
นี่ล้อแดดเหรอ อ๋อ
เออ พ่อ ไปยืนดูที่เป่งๆดิว่ามันหยดไหม
มันอ่อยนะมันจะหยุดแล้วนี่
เพราะว่าเราอยู่กับเราซ่อมไฟอ่ะมันอันตรายนะฝนตกอ่ะ
คนแบบถอดตอนเนี่ยพ่อ อย่างก็
ตกยังทางไม่ได้ทำ
แจ้งละแจ้งละกันเยอะละแห้งละ
ผู้ช่วยกับคุณพ่อไปนู่นแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณแม่นะคะทำงานบ้านเสร็จนะคะเดี๋ยวคุณแม่จะพาท่านผู้ชมไปดูนะคะว่าเขาซ่อมสเมิร์ตกันยังไงนะคะ แต่ตอนนี้ขอทำงานบ้านก่อนค่ะ ขันห้าจ๋า ขันห้าออกไปข้างนอกไม่ได้ใช่ไหมจ๋า ข้างนอกฝนตก เมื่อกี้ออกไปแล้ว ใช่ไหมเมื่อกี้ออกไปแล้วแต่ว่ายังไปไม่ถึงไหนเลยฝนตกซะก่อนใช่ไหมลูก ก็เลยมานอนตรงโซฟา ใช่ไหม เดี๋ยวฉีทุกคน อันนี้ หงายโชว์อันนี้โชว์โชว์อันนี้โชว์ โชว์ความสดใสล่ะฮะ โชว์ความสดใสโชว์ความหล่อล่ะลูกฮะ ดูท้องของเขาเป็นสีขาวนะคะนี่ท้องตรงท้องเขาเป็นสีขาวแล้วตรงอาจูก็เป็นสีขาวอุ๊ยอย่ากัดสิอาจูไข่ขันห้าเป็นสีขาวนะคะทุกคน เนี่ย ไข่เขาเป็นสีขาวนี่ตรงนี้ แต่ถูกตอนแล้วนะคะเท้าของเขาก็เป็น สีขาวนะคะสีขาวหางเป็นสีขาวค่ะนี่ ใช่ไหม ลูกไม่ได้เป็นแมวดำทั้งตัวใช่ไหมแต่ลูกเป็นแมวที่มี สีขาวด้วย เห็นไหมคะท้องของเขาตรงเนี้ยท้องน้อยเป็นสีขาวหน้าอกเป็นสีขาวนะคะ เท้าก็เป็นสีขาว หาง ก็สีขาวจูก็เป็นสีขาวเอ้ยหล่อนะเนี่ยหล่อ อะยอยอยอใช่ไหมอันนี้อันนี้ ติ๊ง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  ดูดิทุกคนดูดิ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 โอ้ จิ๊ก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 โอ้จิ๊ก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 ติ๊ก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  เดี๋ยวแม่ไปล้างจานก่อน ไปช่วยแม่ล้างจานไป ไป ไปล้างจานก่อนค่ะฮะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถบ้านเคลื่อนที่ Family on Tour นะคะ เดี๋ยวคุณแม่นะคะจะพาท่านผู้ชมนะคะไปดู ผู้ช่วยต้องซ่อม submerse นะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ เมื่อกี้ฝนก็ตกมานะคะ แต่ตอนนี้หยุดแล้วนะคะ ไปค่ะเดี๋ยวไปถามกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นและเป็นยังไงดีขึ้นหรือยังนะคะ ซ่อมเสร็จแล้วเหรอ
ตอนนี้เสร็จแล้วครับ
สรุปแล้วมันเกิดจากอะไร
สาเหตุจิ้งจกเข้าไปในตู้ control ครับ ตู้ควบคุมครับเลย
ไปทำในตู้ไหนที่มันจิ้งจกเข้าไป
ตู้ตรงนี้ครับ
อ๋อ
เลยตัว overload มันตัดครับ
submerse ก็เลยไม่ทำงาน
ใช้ได้แล้วครับ ตอนนี้ทำงานแล้วจะเปิดให้ดูครับ
อ่ะ
นี่ครับ
นี
เราไม่ต้องเคาะแล้ว
่ ไม่ต้องเคาะแล้ว
ครับ
ทุกทีไอ้เสมาเปิดคือเคาะนะต้อง
เคาะน้ำลง
อุ้ยทุกคนดูดิ เนี่ย
เราเปลี่ยนตัว overload ตัวนึงแล้วครับ เปลี่ยนตัวใหม่
เปิดปั๊บนะคะมันก็ติดเลยไม่ต้องเคาะแล้วค่ะทุกคนพอแล้วต้องพอละน้ำมันล้น ปิดเลย นี่นะคะผู้ช่วยต้องก็แก้ปัญหาให้เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ
เรียบร้อย อันนี้เปลี่ยนตัวใหม่ตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งเสียอยู่ เอาอีกตัวหนึ่งมาต่อตรงก่อน
เมื่อเช้าพี่ตื่นมาเปิดน้ำอ้าวทำไมน้ำไม่ไหลทำไมปั๊มมันมีปัญหา เพราะว่ามันเขาเรียกว่าอะไรนะมันไม่ยอมติดอ่ะ
ครับ
ก็เลยโทรหาเธอด่วนเลย
สาเห ตุจิ้งจก
ตอนแรกผู้ช่วยไม่ว่างนะคะทุกคน
มันหนีน้ำท่วม
ผู้ช่วยทำไมถึงไม่ว่างวันนี้
พี่ชายมาครับ
อ๋อพี่ชัยมาก็เลยงดรับงานใช่ไหม
งดรับงานครับ
ก็อยู่กับพี่ชายอยู่กับครอบครัวเนาะแต่นี่คือเป็นแบบกรณีพิเศษไงทุกคนคือให้มาช่วยแบบ เร่งด่วนไง อันนี้เสร็จแล้วก็จะกลับบ้านนะต้อง
ครับ
นี่นะคะเรียบร้อย
อันนี้
เอาพลาสติกคลุมไว้
ปิดไว้กันน้ำ
ป่ะขอบใจหลาย ในเครื่องมือของเธอ
ใส่เปล่าไปแล้ว
โอเค
เราเทสตัวเดียว
นี่เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน
ใส่ได้
ไป นี่นะคะ เพราะว่าคุณพ่อเขาไม่รู้เกี่ยวกับพวกระบบไฟแบบลึกๆเนาะ
นี่หน่อยได้เปลี่ยนฐานใหม่ เริ่มพากึ่งแล้ว
<laughs> เริ่มแตกแล้ว
แต่พากึ่งรับไม่ไหว
ใช่ ถังมันเริ่มรั่วแล้วทุกคนไม่ใช่รั่วหรอกคือ รอยที่มัน ใส่กาวไว้มัน เริ่มจะแบบลอกแล้วค่ะ เดี๋ยวถ้ากาวมันหลุดหมดนะคะน้ำมันก็จะรั่วเนาะก็ต้องเปลี่ยนถังหรือไม่ก็ซ่อมค่ะเอากาวมาใส่ใหม่ เปิดน้ำทิ้งแล้วก็รอให้ถังแห้งแล้วก็ใส่กาว เอามาใช้ใหม่อะไรเงี้ยค่ะ คนเรื่องวุ่นๆสำหรับเช้านี้นะคะ ก็คือ สมมติเสียนะคะ เดี๋ยวผู้ช่วยนะคะเขาก็จะกลับบ้านค่ะ เพราะว่าเขาวันนี้อย่างที่บอกว่าพี่ชายเขามาเขาจะต้องอยู่กับพี่ชายเขาพี่ชายเขามาจากกรุงเทพค่ะ มาแค่3 วัน โอเค นะคะสำหรับวันนี้บรรยากาศนะคะ หน้าบ้านละก่อนนี่ เมื่อเช้าฝนไม่ตกนะคะ คุณแม่ก็ กำลังกวาดหน้าบ้านนะคะ ทุกคนปรากฏว่า สักพักหนึ่งนะคะ ฝนตกลงมานะคะ ก็เลยไม่ได้กวาดเลย แต่ก็ยังดูสะอาดอยู่ ลูกๆก็อยู่ในกรงนะคะ
ตู้ไว้นี่
เห็นไหมคะ
เอางั้นเลยบอก
น้ำขังนิดนึง
กดได้ทั้งหมด
แต่ว่าตอนนี้ก็เริ่มมีแสงแดดหน่อยๆแล้วนะคะ
ตู้ปอก
ใช้รีโมทได้ไหม
วันนี้นะคะ คุณพ่อเขาจะย้ายพวกนี้ คุณแม่กับคุณพ่อนะคะ จะช่วยกันย้ายนี่ มะนาวโอนะคะ แล้วก็ต้นนี้นะคะ ไป ไว้นะคะ ให้มันเป็นระเบียบตรงนู้น นี่ค่ะโซนนี้จะหามุมไว้ก่อนค่ะ แล้วก็จะช่วยกัน สองคนตายายนะคะ เคลียร์พวกนี้ กระจกกระเจิกนะคะ ก็จะเอาไปไว้ด้านข้างนู้นค่ะ เพราะว่ามันเริ่มจะเข้าหน้าหนาวแล้วนะคะ ก็เลยจะเคลียร์ทำความสะอาด พวกนี้ก็จะเก็บค่ะนี่ถังนี้ก็จะเอาไว้ปลูกต้นไม้ จะจัดเรียงตรงนี้ใหม่ค่ะทำความสะอาดใหม่หมดเลย นี่นะคะ ก็อัปเดตเนาะ สำหรับวันนี้ตอนเช้า บรรยากาศก็ ธรรมดาธรรมดานะทุกคน ด้านนอกนะคะ ตรงนู้นก็จะมี คนเข้ามาเกี่ยวข้าวนะคะ เกี่ยวแล้วก็ทุบ เพื่อเอาเมล็ดข้าวออกนะคะ ดังปุ๊ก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 อยู่ตรงนั้นน่ะ ตรงนู้นนะคะรถเกี่ยวข้าวมันเข้าไม่ได้นะคะ มันติดหล่มเนาะเขาก็เลยเว้นเอาไว้แล้วก็ให้คนมาเกี่ยวค่ะ ดีมากเลยทุกคนเมื่อเช้าตื่นมาออกกำลังกายนะแกว่งแขนนะ คือแบบดีมากอากาศนี่คือสดชื่นบริสุทธิ์มากเลย นี่นะคะ แล้วก็เสร็จปุ๊บ คุณพ่อเขา ก็บอกว่ารอให้ดินตรงนี้มันแห้งก่อนนะคะ แห้งแบบสนิทจนมั่นใจก่อนนะคะ ถึงจะไปสั่ง ดินมานะคะ แล้วก็เอามาเทตรงนี้ ไว้ตรงมุมนี้ นะคะ เพื่อที่จะเอามาปลูกผักค่ะ ทุกคน นะคะ โอเค ทุกคนเดี๋ยวเราติดตามกันคลิปหน้านะคะ ว่า บ้านสวนของเราตายายนะคะ จะทำยังไงนะคะ กับการย้าย ของนะคะ แล้วก็เก็บกวาดนะคะ ติดตามกันคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปเบาๆก่อนนะคะ ทุกคน รักทุกคนนะ ดูแลตัวเองด้วยค่ะ ผู้ช่วยต้องจะกลับบ้านแล้วนะคะ เร็ว
บ๊ายบายครับท่านผู้ชม สวัสดีครับ
เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า เพราะว่าเดี๋ยวรอแบบว่าสายๆ เดี๋ยวเราก็จะช่วยกันทำความสะอาดบ้านเนาะ ย้ายต้นไม้ใช่ไหมพ่อ
เดี๋ยวต้องจัดระเบียบครับ
ใช่ โอเค บ๊ายบาย เจอกันค่ะทุกคน เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายครับ มาติดตามกันใหม่ค่ะ รักทุกคนนะ เมื่อเช้าวุ่นมากกับปั๊มน้ำ
ไม่ได้ใช้น้ำ
เออ เข้าห้องน้ำก็ไม่ได้ทุกคน น้ำไม่มี แต่ตอนนี้เรียบร้อยแล้วค่ะ โอเค